ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัด
3ลูกพอละ
เอาอะไรเราจ้อเธอซื้อลูกโป่งอะไรมาพี่อยากได้ที่มันลอยๆอันนี้มันไม่ลอย
ถูกต้องแล้วนี่เจตนาคือต้องการเป่าลูกโป่งไม่ให้มันลอยไง
เพื่อ ก็พี่อยากได้ลอยๆอ่ะ
โดยใช้ลมหายใจจากพี่ ลูกโป่งเหล่านี้จะไม่ลอยนะครับถ้าเป็นลมหายใจจากกรุณาบัวคำศรีหรือแม้กระทั่งจากใครก็ตามแต่มันจะลอยได้
เฮ้ย
ถ้าหากว่ามันมี ฮีเลียม ฮีเลียม จริงๆครับ
ก็พี่อยากได้ลอยๆอ่ะ
ลอยใช่แต่ว่าเราต้องการฮีเลียม <laughs> ไปดูครับว่าฮีเลียมคืออะไร
ฮีเลียม ซื้อที่ไหน
ฮีเลียม
Did you know?
เชื่อว่าทุกคนคงเคยผ่านการเล่นลูกโป่งกันมาแล้วทั้งนั้นใช่ไหมครับแต่เคยตั้งข้อสงสัยกันไหมครับว่าทำไมลูกโป่งบางลูกลอยได้ แต่บางลูกกลับลอยไม่ได้อย่างแรกที่สังเกตได้ก็คือลูกโป่งที่เราเป่าเองมันจะลอยอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ตกลงมา ส่วนลูกโป่งสวรรค์ที่เราซื้อตามงานวัดหรือที่งานต่างๆมันกลับลอยสูงขึ้นได้ เอ๊ะ ข้างในมันต้องมีอะไรแตกต่างกันแน่ๆเลยใช่แล้วครับนั่นก็เป็นเพราะก๊าซที่บรรจุอยู่ภายในลูกโป่งมีความหนาแน่นไม่เท่ากันนั่นเอง ลูกโป่งที่เราใช้ปากเป่าลมเข้าไปที่มันลอยไม่ได้นานก็เพราะว่า ในลูกโป่งไม่ได้มีแต่ลมที่เราเป่าออกจากปากเท่านั้นนะครับแต่มันยังมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไอน้ำแถมยังมีน้ำลายของเราอีกด้วยครับ รวมๆกันแล้วก็เลยทำให้มันมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศ มันก็เลยไม่ลอยนั่นเองตอนนี้ พอที่จะคิดตามทันแล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าจะทำให้ลูกโป่งมันลอยได้ นั่นก็หมายความว่าก๊าซที่บรรจุอยู่ข้างในจะต้องมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศ โดยก๊าซที่ใช้มีอยู่ด้วยกัน2ชนิดครับคือก๊าซฮีเลียมและก๊าซไฮโดรเจน ก๊าซฮีเลียมเป็นก๊าซเฉื่อยที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นและไม่ติดไฟครับ จึงมีความปลอดภัยสูงแต่เนื่องจากก๊าซนี้มีราคาค่อนข้างสูงครับ ทำให้มีการนำก๊าซไฮโดรเจนมาใช้แทน ก๊าซไฮโดรเจน แม้ว่าจะมีคุณสมบัติที่เบากว่าฮีเลียมแต่มันก็เป็นก๊าซที่ไวไฟครับซึ่งก็หมายความว่าเมื่อมันโดนเปลวไฟหรือประกายไฟ มันก็จะเกิดการลุกไหม้กลายเป็นเชื้อเพลิงและอาจก่อให้เกิดความสูญเสียได้โดยเฉพาะเมื่อมีการนำลูกโป่งมาอยู่รวมกันเป็นพวงเยอะๆส่วนคำถามที่ว่าสามารถเก็บลูกโป่งไว้ได้นานแค่ไหน ถ้าเป็นลูกโป่งเนื้อยางลาเท็กซ์บอลลูน ที่เป็นถุงเล็กๆสีๆเนื้อยางบางๆขนาด12นิ้ว บรรจุด้วยก๊าซฮีเลียมหรือไฮโดรเจนที่อุณหภูมิห้อง ลูกโป่งจะสามารถลอยอยู่ได้นานประมาณ 12 ถึง 20 ชั่วโมงเชียว แต่ถ้าเราเป่าด้วยลมธรรมดาใช้สำหรับตกแต่งลอยไม่ได้จะอยู่ได้นานเป็นเดือนครับ ส่วนลูกโป่งที่ทำมาจากแผ่นโลหะอลูมิเนียมหรือว่าฟอยล์นั้นจะอยู่ได้นานหลายวันหรือเป็นอาทิตย์อีกทั้งยังสามารถเก็บลูกโป่งที่ก๊าซออกหมดแล้วและนำมาใช้ใหม่ได้อีกด้วย นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่นะครับเราสองคนลาไปก่อนพร้อมกับ ภาพประทับใจที่หลายๆคนอาจจะอยากดูเพราะว่า
เฮ้ย น้ำลาย
อ้าวไม่กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวลูกโป่ง
เฮ้ยเฮ้ย
Did you know คุณรู้หรือไม่